สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine ค่ะ และนี่คือทำกินเองก็ได้นะ มือสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับทำกินเองก็ได้นะในคลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนูสาคูอะไรนะ สาคูข้าวโพด เออ จะบอกว่าข้าวโพดอ่อนก็ไม่ใช่ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะสำหรับ Wares Sine เบเกอรี่ก็คือ มีข้าวโพดเราก็เลยอยากจะ เอาข้าวโพดมาทำให้เกิดประโยชน์ ก็เลยทำการออกแบบเมนูจริงๆอะเมนูนี้มันมีมาตั้งนานแล้วคืออยากกินก็เลยไปอ้อนวอนแม่ให้ทำเมนูสาคู ข้าวโพดนั่นเองค่ะเอาละค่ะว่าแต่เมนูนี้ทำยากทำง่ายไหมสไตล์คล้ายๆกับข้าวเหนียวเปียกลำไยก็คือเราจะต้องรอสาคูให้สุกนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดอยากกินเร็วๆก็ต้องอดทน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำเมนูนี้กันนะคะข้ามไปเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมกับช่วงคำคมผสมสีค่ะข้ามไปก่อนค่ะ
มาค่ะมาเริ่มต้นสำหรับการทำสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะคะนี่คือเม็ดสาคูจ้ะแม่ของทรายก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดจัดๆนะคะแล้วก็ใส่สาคูลงไปค่ะทุกคน ก็คือประหนึ่งว่าเราเหมือนทำข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวเปียกลำไยคลิปที่คลิปที่แล้วเลยก่อนหน้านี้นะคะทำให้สาคูสุกก็จะเป็นเม็ดใสๆทุกคนพอสาคูสุกเนี่ยแม่ทรายก็จะใส่ข้าวโพดใส่ ใส่น้ำตาลปรุงรสก่อนแล้วก็จะใส่ ตัวมะพร้าวอ่อนสุดท้ายนะคะส่วนน้ำกะทิเนี่ยก็จะเหมือนกับทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะเพราะว่าก็จะมีแค่น้ำกะทิกับเกลือเท่านั้นใครชอบหวานใส่หวานใครไม่ชอบหวานก็ให้หวานจากข้าวโพดหรือว่ามะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไซจะให้ทุกคนไปดูวิธีการทำสาคูข้าวโพดมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมสำหรับเมนูสาคูข้าวโพด เออ ทรายจะแบบ <laughs> สาคูเปียกอะไรเงี้ย คือจะชอบพูดสาคูเปียกนะ เพราะว่าเหมือนกับอะไรข้าวเหนียวเปียกลำไย จริงๆไม่ใช่นะคะ ก็เทคนิคง่ายๆที่แม่ทรายแนะนำเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ผงวุ้นหรืออะไรต่างๆเข้าไปที่ตัวสาคูเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตะโก้นั่นเอง ก็จะเป็นตะโก้สาคูข้าวโพด อ่า ประมาณนี้นะคะ คืออย่างที่บอกว่าหลากหลายเมนูนะ แต่ว่าด้วยความที่แม่ก็คือแม่นะคะ อาจจะเวลาทำขนมไทยหรือว่าทำอาหารเนี่ย จะไม่มีสูตรที่เรียกว่าตายตัวนะทุกคนนะ ก็คือจะไม่เป๊ะเท่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทำเบเกอรี่เนี่ย แน่นอนเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบอาจจะนะ มีนิสัยที่คล้ายๆกันก็คือ ความเป๊ะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะทำงานเบเกอรี่ได้ดี แล้วก็ชอบวางแผน เออ เพราะว่าการทำเบเกอรี่เนี่ยก็คือวางแผนนั่นแหละ หลักๆนะคะ เพราะว่างานเราเยอะไง เราก็จะรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่าเราขาดการวางแผนที่ดีเนี่ย งานมันจะไปต่อไม่ได้นะคะ แล้วก็ทุก step การทำงานเนี่ย มันจะต้องชั่งตวงวัดอย่างเที่ยงตรง เออ ประมาณนี้ มันก็จะแบบไม่ชิลเหมือนทำกินเองก็ได้นะ เออ ประมาณนี้ละกัน โอเคค่ะ ก่อนจากกันเราจะพลาดไม่ได้นะคะ กับช่วง แฮชแท็ก คำคมผสมสี อย่างที่ทรายบอกนะคะว่า ก็ไม่มีใครเข้ามาเล่นเลยอะ เออ จริงๆ จริงๆทรายก็ไม่ได้ดุนะทุกคน แต่ว่าก็อยากได้คอมเมนต์เหมือนกัน คือบางทีแบบเรา เรารู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยโอเคนะ แต่ก็มันอาจจะคิดว่าอาจจะต้องหาเองอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะหมดแล้วนะคะทุกคน พูดตรง ขอหน่อย แฮชแท็กคำคมผสมสีส่งเข้ามาเล่นในรายการทำกินเองก็ได้นะกับทรายนะนะคะ คือช่วงนี้นอนตกหมอนเนี่ย ก็เลยแบบสะกิดอะไรแรงๆมากไม่ได้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเสนอคำว่ากำลังใจใช้ในการปลอบโยน แต่กำลังโอนเนี่ยใช้ในการปลอบใจนะจ๊ะ เอ้ย หมดไปแล้วอีกหนึ่งคำคมนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบนี้นะ ส่งคำคมมาได้ให้ทรายได้เลยนะ ส่งคำคมมาให้ทรายได้เลย คำคมข้างรัก คำคมอกหัก คำคมกวนๆ เอามาได้หมดเลยนะคะ รู้สึกว่าชอบเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำเมนูสาคูข้าวโพดกันนะจ๊ะทุกคน และเดี๋ยวเรา อ๋อ ยังยังยังไปไม่ได้ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ Waresine Baking Studio ค่ะ อยากเรียนทำขนมติดตามที่แฟนเพจนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจวัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าเบเกอรี่โฮมเมดนะคะสามารถติดตามได้ที่ Facebook และ ไอ จี Waresine Shop นะคะ TikTok ค่ะ Waresine สอนทำเค้กแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะคะ พวก lemon egg หรืออะไรเงี้ย คือไซก็เล่นเหมือนกันนะคะ ก็ติดตามได้ที่ใต้ description นะคะและถ้าเกิดว่าอยากเรียนทำขนมโฮมเมดนะก็สามารถทัก Line แอดเข้ามาที่ at waressine ค่ะ W A R E S S I N E มีแอดด้านหน้านะคะ ดูรายละเอียดคอร์สเรียนต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท waressine ดอท คอม ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับทำกินเองก็ได้นะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย
Sorry ass D J.